สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่บ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ดนะครับเนาะมื้อนี้สิมารีวิวเซ็ตเมนูอาหารในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับบ่ได้อีหยังเนี่ย นี่คือเต็มโต๊ะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อครับได้เบิดนี่เลยได้ตามนี่เลยครับ ท่านผู้ชมมาได้รับรับรองว่าตรงปกแน่นอน คิดว่าน่าสิ กินได้หลายคนอยู่ครับก็สิประมาณพุ่นละเป็นสิบพุ่นละครับ มาลองลิ้มชิมรสไปแต่ละร้านละอย่างนะครับเนาะสิพาเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อว่ามีหยังแหน่ เดี๋ยวมาลองลิ้มชิมรสไปแต่ละร้านแต่ละอย่างครับว่าสิเป็นแบบใดแนวใด สิคุ้มเงินบ่มากินแล้วสิแซ่บบ่ติ ให้เจ้าของร้านมารีวิวก็ว่าแซ่บเบิดกูแนวซั่นแหล้วติ อ่ามาลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นต้มตีนซุปเปอร์นะครับนะต้มแซ่บซุปเปอร์รสชาติมันก็สิออกไข่ๆคือยังต้มเล้งไปจังซั่นล่ะครับ แต่ว่าใส่เป็นตีนงัวนะครับเนาะ มีหอมเจียวห้อย ใบ ใบใบใบพัก ต่างสายนี่ครับต้มตีนครับรสชาติจัดจ้านนะครับเด้อสำหรับข้อกับแกล้ม นะ นะฮะน้ำลายแตกคือกินเนาะหอมบักนาวครับ อืม รสชาติแบบซ่วงอ่ะ กำลังซึมๆอยู่ในตาสว่างเลยเหรอเนี่ย อือหือ ในการนะครับตีนงัวมันก็จะมีทั้งหนังทั้งเอ็นทั้งเนื้ออยู่น้ำกัน อันนี้เป็นต้มแซ่บครับเนื้อเปื่อยเอ็นแก้วเนื้อเปื่อยใส่เป็นเนื้อสามชั้นเนาะครับเนาะ เอ็นแก้วใส่เป็นเอ็นขาครับ นี่เลยเอามาลองเบิ่ง จัดเลยครับ เซ็ตหนึ่งพันห้าร้อยบาท อืม อาหารอยู่ร้านรสชาติจัดจ้านเลยครับท่านผู้ชม คันบ่กินเผ็ดบ่กินส้ม อยากได้รสชาติอุ้มทุ่มอยากได้คือต้มเฮี้ยนงานก็ได้ครับสั่งได้ครับ แต่ว่าคันบ่ว่าอย่างใดก็ได้รสจัดมาเลยล่ะ ต้มแซ่บเราตามมาเป็นต้มขมครับผม ต้มขมเครื่องในครับ เครื่องในมีหลายๆส่วนรวมกันนะครับ อืม โอ้ อำลำเลย คัน อยู่ด้านนี่ครับต้มขมนี่สิเป็น แบบน้ำข้นจังซี่นะครับเด้อ คันเพราะว่าเราใส่น้ำซุปบวกกันกับเพี้ยเฮ็ดปรุงใหม่หม้อต่อหม้อชามต่อชาม คันลูกค้ามา แล้วบ่อยากได้น้ำข้นจังซี่อยากได้น้ำใสสั่งได้คือกันครับผมต้มน้ำใสก็ได้คือกัน สิบ่ได้ใส่เพี้ยนะครับเนาะ อันนี้อ้อมครับโอ้เป็นตะสวรรค์เนี่ย ในบางอย่างหลายเลยเนี่ย มาผู้เดียวสร้างอันเดียวก็ได้นะครับเด้อบ่จำเป็นต้องว่าอยู่ร้านขายแต่เซ็ตปัญหาเด้ ทุกเทื่อนี่รีวิวอัน เซ็ตสามร้อยก็รีวิวแล้วครับ เซ็ตห้าร้อยก็รีวิวแล้วครับเซ็ตหกร้อย เซ็ตแปดร้อยเซ็ตพันหนึ่งรีวิวหมดแล้วครับมื้อนี้ก็เลยมารีวิวเซ็ตพันห้าร้อยบาทถ้าเทื่อพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยมายามบ้านปีใหม่นะครับเนาะ ทางชลบุรีทางระยองงานโรงงาน มายามบ้านอาเทียอยากพาพี่พาน้องผู้เพิ่นทาอยู่บ้านมาลองยิ้มซิมรสอาหารแซ่บๆถึงๆสิก็ได้กาเกณฑ์ว่าใส่งบประมาณเท่าใดจังซี่นะครับ นี่ครับออมออมกับน้ำข้นๆจังซี่นะครับเด้อ ใส่ผักพื้นบ้านเฮาหอมๆเลย อื้อหือ นุ่งๆ ออมใส่น้ำปลาแดกพร้อมครับ นี่ก่อน ยับมาทางพี่ครับ ทางพี่นี่สิเป็น ผ้าเนื้อไส้บักแตง เป็นเมนูโบราณครับ สมัยตะกี้เฮือนหนึ่งมีหลายคน คันสิเอาแต่เนื้อมาก้อยมาลาบสู่กันกินหางเทียมมันบ่อิ่มกันครับเพิ่นก็ใส่บักแตง มันสิซอยทดซอยเพิ่มปริมาณ นี่ครับก็คล้ายๆพวกป่นปลาพวกอย่างนี้ครับคล้ายๆซุปบักเขือนี่ครับเฮ็ดให้มันได้หลายขึ้นเนาะครับเนาะ อืม เผ็ดเปรี้ยวนัว ก็คือจังหวะมันอยู่ครับคันเฮาต้มแต่เนื้อล้วนๆเพียวๆเนื้อปริมาณเนื้อเนี่ยได้ซ้ำกันได้ครับสองถ้วยเนี่ยแต่ว่านี่ใส่ผักมาเข้าไปมันก็สิเพิ่มปริมาณนะครับ อันนี้คือกันครับ เอาเนื้อไปย่าง ย่างแบบสุกกำลังดีแล้วก็มาปรุงแบบลาบ ใส่กันกับบักแตงสิครับนี่ก็สิออกมาเป็นผ้านะครับเนาะ ยำเข้าไปได้กลิ่นหอมของเนื้อแล้วก็ได้ความสดชื่นของบักแตงนำครับ เบิ่งกันต่อมาครับบ่ได้มีแต่เนื้อเด้อครับ เป็ดก็มีครับอันนี้เป็นอ่ำเป็ดครับผมท่านผู้ชม ที่เด็ดเลยเครื่องนี้ว่าแม่นตั๊กแตนทอดได้นะ บักพริกทอดครับผม รสจัดๆนะครับ ขัวหรือว่าล้วนหรือว่าเจียวผัดใส่เครื่องสมุนไพรหอมๆนะครับเด้อ กบกินสาบข้าวไว้อย่างดีเลย อือหือ โอ้จัดจ้านครับ ที่เด็ด หอม กินสาบกินข้าวมีเลย นี่มาทั้งหมวดของเมนู ยืนพื้นเท่าแล้วครับร้านลาบนะ ต้องมีก้อยอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก้อยอยู่ร้านก็คือคันว่าก้อยนี่สิได้เป็นตอนซอยเอานะครับได้คันว่าลาบสิได้เป็นแบบฟักเอานะครับเนาะส่วนสิว่าดิบว่าสุกนี่สั่งต่อเอาได้ครับ นี่ครับ ก้อยผม แต่สิมีทั้งเนื้อทั้งเครื่องในอยู่นำกันเนาะครับเนาะ นี่ผู้ใดบ่อยากได้เครื่องในก็สั่งว่าบ่เอาก็ได้เด้อครับเด้อ ใส่ลูกโดดเข้าไปนำครับ อืม เนื้อนุ่มเด้ง ปรุงออกมาในรสชาติที่แบบจัดจ้าน ขมอำลำก็ต้องดีครับ อยู่ร้านใส่เป็นดีแท้เท่านั้นครับบ่มีดีขวดแบบอยู่ตลาด มาผสม ดีแท้ล้วนๆ พริกป่นข้าวคั่วคั่วใหม่คู่มื้อครับ อันนี้ เป็นลาบสุกครับผู้ใดบ่กินดุผู้ใดบ่กินดิบแบบสุกก็มีครับ นี่ครับเครื่องในกันแน่นๆจังซี่เลยถึงมาลาบที่ฟักเอาจังซี่ครับ อืม โอ้ในการ ลาบสุกกับลาบขั่วบ่กันนะ ลาบขั่วนี่คือ ลาบแบบนี้เราจังสิเอาไปขั่วครับ แต่ว่าลาบสุกนี่เฮาสิลวนแล้วก่อนจะเอามาปรุงทีหลัง มาลองเบิ่ง นี่ครับลาบดิบ ใส่บักพริกเข้ามาหั่นครับ หูหลูบเลย เผ็ดออกหูเลยครับ อำลำ แล้วร้านนี้ก็คือ สิมีน้ำปรุงนะครับเนาะ น้ำสำหรับปรุงลาบปรุงก้อยปรุงเมนูต่างๆ รสชาติจะเป็น standard ใกล้เคียงกันครับมาลองมือนี้ครับใกล้ๆครับ อันนี้เป็นหมกสมองครับ มีหาล้างมือด้วยครับเด้อสั่งจองไว้ก่อนก็ได้ นะครับเป็นสมองงัวนะครับ ก้อนโคโลนะ หมกใส่ผักซี่ผักบัว ปรุงแบบบ้านๆใส่น้ำปลาแดก เนี่ยใส่ลูกโดดเข้าไปน้ำเนี่ยครับ เผ็ดออกหูดีขนาด อื้อหือ ว้าว ในการ ธรรมชาติของสมองมันก็จะเป็นแบบนุ่มละมุนเนาะครับเนาะ ปรุงในรสออกมา เข้มๆนัวๆกำลังดีครับ บ่กินเนื้อ หมูก็มีครับ นี่เป็นลาบหมู นี่ครับมีเครื่องในพร้อมเลยมันลาบตัวเนื้ออย่างเดียวครับมีทั้งใส่ทั้งกระเพาะ แต่ว่าสิบ่มีหนังนะครับเด้อ ว่าขอเลยแย้งบักพริกเราหันเจอหลายดอกเข้าไป ตีลำเลียง นี่นะครับ อืม เผ็ดๆสมๆนัวๆ มันสิได้ซิมาไข่เจียวไปเลย นะครับ ไข่เจียวอยู่ร้านก็มีขายนะครับ นี่ครับกรอบๆซอสพริกศรีราชาตัวลงไป สดมันแบบนี้ แก้เผ็ด อื้อหือ ใส่ก่อน ผัดจังโก้ครับ เป็นหนึ่งเมนูให้อะไร แล้วก็เป็นเมนูที่เด็ดเมนูแนะนำของทางร้าน ใส่เนื้อน่องลายครับแต่ถ้าบ่อยากได้เนื้อน่องลายอยากได้เนื้อส่วนนั้นส่วนนี้อยากได้เนื้อเปื่อยอยากได้เอ็นแก้วอยากได้ตับอยากได้เครื่องในส่วนใดสั่งได้เบิดเลยครับอยากได้เสือก็ได้ครับ นี่ครับ น่องลายเอาไปผัดมาแบบสุกกำลังดีครับบ่สุกจนเกินไปยังเห็นความเป็นชมพูชมพูอยู่ครับนี่ ผัดใส่เครื่องสมุนไพรใส่เพียเนาะครับเนาะเป็นอาหารพื้นถิ่นมาจากทาง หนองคายบึงกาฬครับมื้อนี้เอามาขายอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก่อนสิเข้าปากเลยคือกลิ่นหอมก่อนเลย รสชาติแบบ นัวขมอ่อนๆหอมสมุนไพรครับ เนื้อนี่ก็นุ่มกำลังดี เลยกัน เข้าสู่ในโหมดของย่างครับบัดนี้ท่านผู้ชม นี่ย่างเนื้อนะครับเด้อย่างอันนี้มีหลายอย่างนะครับเนาะย่างเสือย่างม้ามย่าง นอกย่างลิ้นย่าง ตัวเดียวอันเดียวย่างไข่หลำ โอ้หลายแนวครับ ย่างพวงนมก็มีครับผม อันนี้เป็นย่างเนื้อนะครับเนาะ จุ่มใส่กับเจียว เพียบีแท้ เพียหัวพุ่งนะครับเนาะขมๆเลยแหละเนี่ย เนื้อเขาบริย่างสุกจนเกินไปนะครับเนาะ ที่เป็นแบบ สุกกำลังดี บ่ทันแห้งบ่ทันแข็งบ่ทันเหนียว เลยกัน ที่สำคัญคือใส่เนื้อสด มันสิบ่มีรสเปรี้ยว แหลบออกมาอืมจะได้ความหวานสดของเนื้อเลย เดี๋ยวมาลองเบิ่งแจ่วส้มนำ นี่เป็นย่างม้ามนะครับเด้อ ม้ามนี่ก็เฮ็ดได้หลายเมนูครับอ่อมก็ได้ต้มก็ได้อูก็ได้ เอามาย่างได้เลยครับนี่ ม้ามครับ อืม มันเลยเป็นนุ่มๆฟูๆ ใช่ไหมเข้าไปน้ำร้านกาแฟร้านคาเฟ่ก็คือจัง คือจังบราวนี่ครับ บริการได้เด้อย่างม้าม ต่อไปเป็นในส่วนของ ย่างไข่หลังนะครับเนาะหรือว่าไตงัวครับมาลองเบิ่งครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่อีกส่วนหนึ่งที่ย่างแซ่บนะครับเนาะ ลองเบิ่งท่านผู้ชม ของย่างเนี่ยคือสิปาดหั่นแล้วมาเอียบแล้วย่างใหม่ๆสดๆเลยนะครับเด้อใส่เวลาแหน่หน่อยครับ อืม มันสิกรึบสินึบ สิเด้ง เป็น texture ที่ น่าหลงใหลครับ ในการเลย ย่างเรากินง่าย เรามาลองตำบักหุ่งครับบัดนี้ เมนู standard ทั่วไปร้านอาหารอีสานต้องมีครับ นี่เลย ส้มตำ ตำลาวตำปูปลาร้าตำซั่วตำมั่วตำ ปลานี่คุณเนี่ยครับตำกุ้งตำหมึกตำทะเลสั่งเอาได้เบิดเลยครับ นี่เป็นเมนู standard กินกับข้าวก็ต้องตำลาวนี่แหละครับ อืม เส้นกรอบปลาแดกนัวเต่ามากเผ็ดๆสมๆนี่คือ ผ่านแล้วครับตำบักหุ่ง ปิดท้ายเมนูสุดท้ายครับ ยำวุ้นเส้นครับ อาหารทานเล่นก็หลายเลยครับเด้อในหมวดของยำหมวดกับแกล้ม เพียบเลยครับมีให้เลือกหลายอย่างเลย ยำหมึกยำกุ้งยำทะเล ยำข้อหมูย่างก็ได้ ยำของย่างนุ่มย่างใส่ย่างหมูเหนียวมายำได้เบิดเลยครับ ยำหมูยอยำไส้กรอก สารพัดยำครับ โอ้คือยาวแท้ละเส้น เส้นสายยาวมากครับ แต่เส้นใหญ่หักกับบ่ยาวปานนี้ อืมเผ็ดเปรี้ยวนัวหวานนิดๆด้วยกันครับ หมูสับใส่มาแบบจุกๆ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ ในงบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท กันได้ออเดอร์พร้อมไม่กินหา ตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับผู้หนึงนี่เห็นน้อยๆกี่เกี๊ยวออกนี่ เต็มจานหมดได้ครับเนี่ย น้อยเนียนใน พันห้าร้อย บาท ราคานี้เมนูแบบนี้ปริมาณส่ำนี้หน้าตาแบบนี้ มีคือกันอยู่สี่สาขาเนาะครับเนาะ มีอยู่ที่ สาขาอุดรธานีในเมือง สาขาขอนแก่น สาขาร้อยเอ็ดที่เรากำลังถ่ายทำ แล้วก็ สาขาอุบลราชธานีครับสี่สาขานี้ใส่ใบเมนูใบเดียวกัน อาหาร standard คือกันราคาเดียวกันนะครับเนาะ จังไดก็ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมนะครับเด้อ ส่วนสาขาหนึ่ง อยู่ อำเภอหนองหาน ก็สิได้ซ้ำกัน แต่ว่าราคาก็ถูกลงอย่างละสิบบาทอย่างละสิบห้าบาทอย่างละยี่สิบบาทประมาณนะครับเพราะว่ามันบ่มีในส่วนของค่าเช่าเนาะบ่มีค่าน้ำค่าไฟ ใส่ระบบโซลาร์เซลล์เฮ็ดอยู่ที่เจ้าของครับค่าใช้จ่ายก็สิถูกลงก็สามารถขายราคาต่ำลงกว่านี้ได้นะครับเนาะสิถูกลงไปกว่านี้ทั้งนั้นทั้งนี้บ่ได้หมายความว่าสิขายเป็นชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเดียวครับ คันสิเอา พันหนึ่ง ก็ได้อันนี้แบ่งออกบางส่วนเพราะว่าอาหารอยู่ร้านมันสิสตาร์ทที่ราคาแปดสิบบาทอันละแปดสิบบาทอันละเก้าสิบบาทอันละห้าสิบบาทอันละร้อยก็มีอันละร้อยเศร้าบางอย่างก็มี ส่วนหลายมันสิยังอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านผู้ชมอยากมากินอยากมากินร้อยหนึ่งก็ได้อยากมากิน สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งได้เบิดครับหรืออยากกินหลายกว่าพันห้าก็ได้ครับอยากกิน สองพัน ก็ได้เดี๋ยวสิมีโอกาสที่ ไปเฮ็ดคลิปอยู่รีวิวสาขาขอนแก่นสำหรับในงบ สองพัน บาทถ้าเทียมมาเป็นครอบครัวใหญ่มากันหลายคนอยากเบิ่งว่าได้เมนูประมาณใดเดี๋ยวสิไปรีวิวสู่เบิ่งนะครับอาหารนอกเหนือจากนี้มีหลายครับผมบ่ได้หมายความว่ามีแค่นี้นะครับเนาะ อยากกิน ลาบเป็ดบ่บ่อยากกินเป็ดก็มีห่านบ่อยากกินห่านก็มีไก่งวงก็มีครับไก่บ้านก็มีครับผม มีหลายอันหลายแนวนะครับเนาะคือหม้อต้มนี่บ่อยากกินต้มบ่อยากกินต้มไก่ต้มเป็ด อยากกินต้มปลาปลานิ่นปลาแม่น้ำ ปลาคั่งต้มกบก็ยังมีครับผม อยากกินอ่อมบ่อยากกินอ่อมเนื้อบ่อยากกินอ่อมหมูแม้กระทั่งหนูนาก็มีครับผมอ่อมไก่อ่อมหยังได้เบิดครับวัตถุดิบมีหลากมีหลายมีหลายอันหลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะหมดอย่างบ่ได้หมายความว่ามีแค่นี้เลยครับเด้อเป็นเสือเป็นนมเป็นนอก เป็นลิ้น เป็น โอ้แนวอื่นอีกสารพัดส่วนเลยครับเป็นไข่หาล้ำมันหมูนี่ มีแบบทุกส่วนทุกสัตว์ครับในตัวงัวเขาบ่ได้เขาบ่ได้ใส่อย่างเดียวคือเขาครับผมอยู่ร้าน หลากหลายหลายอันหลายอย่างเลือกเลือกสรรได้ครับพี่น้องท่านผู้ชม สำหรับสาขาที่เรากำลังถ่ายทำคลิปอยู่นี่ครับอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดโพนทองก็คือถนนเส้นที่ออกมาจากในตัวเมืองออกมาจากสี่แยกกกตที่มุ่งหน้าไปทาง สนามบินนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาออกเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับผม นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือถนน ร้อยเอ็ดโพนทองนะครับ ฝากไปทางพุ่นนะครับสิเป็นทางเข้าไปในเมืองร้อยเอ็ด นี่ครับเลยเป็นอันสี่แยกใหญ่ก็จะเป็นสี่แยกกกตร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เลยออกมาทางนอกมองนี่จะเป็นเส้นที่มุ่งหน้าไปเลยไกลเข้าไปนี่สิเป็นสี่แยก โพนทองนะครับเนาะเลยโพนทองไปสิเป็นอำเภอธวัชบุรีเป็นหยังไปสิครับเป็นอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับเลยไปนี่ครับ ร้านเฮาอยู่ตรง ก่อนถึงหรือว่าติดกันกับไฟแดงบ้านดงบ้านหน้าครับมองนี่เอิ้นว่าไฟแดงบ้านดงบ้านหน้านั่นเป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายมันสิไปอำเภอเชียงขวัญครับผมตรงไปมันสิไปชนกันกับสี่แยกโพนทอง สิเลยไปนั่นก็จะเป็นธวัชบุรีเลยไปธวัชบุรีก็จะเป็นสนามบินนะครับสนามบินร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่ครับ ป้ายร้านนะบ่าวบอยซอยถี่อาหารอีสานลาบก้อยแจ่วฮ้อน เนื้อดาดจิ้มจุ่มนะครับบรรยากาศร้านก็สิ ประมาณนี้เลยครับมีหม่องจอดรถอยู่หน้าร้าน อยู่ข้างร้านแล้วก็อยู่หลังร้านครับผมมาพามาชมบรรยากาศในร้านครับว่ามีโซนใดเป็นโซนใดแน่ หม่องนี้นะครับ นี่ เขามาในร้านก็จะเป็นโซน ในร่ม นี่ครับโซนในร่มก็อยู่ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็เดิกแล้วนะครับเนาะ ทางคุณก็มักเป็นเอาดอทางคุณก็มีครับ หรือท่านบ่มักเอาดออยากกินในห้องแอร์บ่มีแมงวีแมงวันบ่มีเสียงบ่มีฝุ่นบ่มีฝุ่นควันมลภาวะทางนี้เลยครับ นี่ครับมีห้องแอร์ไว้บริการเป็นโซนหลักเลย อ่าฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมเลยนะครับเด้อ นี่ครับโซนนี้อนาคตนี่กำลังขึ้นห้างครับตรงนี้ก็จะเป็นเวที เล่นดนตรีนะครับเนาะ นอกจากบ่าวบอยสิมาซอยจุสุเบิงสิมาลาบงัวสุเบิงสิมาเล่นดนตรีสุเบิงพร้อมครับนี่ครับอันนี้เป็นห้องลาบในห้องแอร์ของเฮานะครับเนาะนี่ก็เก็บไปละนี่ก็ชนเวลาที่ ปิดร้านแล้วครับ เลิกร้านแล้ว นี่บรรยากาศข้างนอกครับนี่เอาดอ เอาดอครับหนานั่งครับบรรยากาศช่วงนี้เย็นสบาย เข้าสู่หน้าหนาวของประเทศไทยเฮานะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากตอนพี่น้องท่านผู้ชมได้เลยครับเด้อตอนนี้บ่าวบอยเปิดมาแล้วเจ็ดสาขาครับผมสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับผมเปิดให้บริการสัปดาห์ละหกมื้อหยุดวันพุธมื้อเดียวครับมื้ออื่นเปิดเบิดคู่มื้อวันพระวันเจ้าบ่มีวันหยุดนะครับเนาะเปิด สิบเอ็ดโมงจนฮอดสี่ทุ่มนะครับเนาะก็ปักหมุดในแมปได้ครับพิมพ์คำว่าซอยถี่คาเฟ่ครับผมจะมีแผนที่นำทางมานะครับเนาะส่วนสาขาที่สองอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับผมอยู่ถนนนิตโยอยู่ฝั่งขาสิเขาเมืองนะครับเนาะอยู่เยื้องๆกับปั๊มน้ำมันปอท่อครับแต่ถ้ามาจากทางหนองหานสิมุ่งหน้าเขาเมืองอุดรมันสิเลยปั๊มบางจากที่มันมีสุกี้ตีน้อยมีนายตองหมูกระทะครับเลยปั๊มบางจากนี่มาประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ฝั่งเดียวกันก่อนสิฮอดเอ่อสะพานข้ามแยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลนะครับเนาะไปบ่ถึงมาบ่ถึงปักหมุดในแมปมากก็ได้ครับผมพิมพ์ว่า ซอยถี่คาเฟ่อุดรธานีครับเปิดให้บริการทุกมื้อบ่มีวันหยุดเลยครับเปิด สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มนะครับเนาะ ส่วนสาขาที่สามอยู่จังหวัดขอนแก่นครับอยู่ถนนมิตรภาพนะครับเนาะแต่ถ้ามาจากทางบ้านไผ่หรือมาจากทางบขสสามสีเขาในเมืองเนี่ยครับ เลยบขสสามมาเลยแยกไอ้ สิไปบายพาสแม่เขามาทางในเมืองแอบซ้ายเลยครับผม ร้านก็อยู่ติดกันกับโชว์รูมซูซูกิโชว์รูมเกตวอลมอเตอร์นะครับอยู่ตรงข้ามกับโฮมฮับก่อนที่ออกไฟแดงธนรักษ์นะครับเนาะ ก็ปักหมุดในแมปมาได้ครับพิมพ์มาบ่าวบอยซอยถี่ขอนแก่นครับร้านเปิดทุกมื้อบ่มีวันหยุดเลยครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มนะครับเนาะสาขาที่สี่อยู่ลาดกระบังครับอยู่เคหะลมเก้าถนนเคหะลมเก้าเลยเลยครับเด้ออยู่ติดกับปั๊มน้ำมันปตทเยื้องๆกันกับบิ๊กซี่เคหะลมเก้าครับผมบ่แม่นลมเก้าเด้อเคหะลมเก้าปักหมุดมาในแมปก็ได้ครับผมพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังครับผมเปิดทุกมื้อครับบ่มีวันหยุดครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มเช่นกันนะครับ สาขาที่ห้าอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะอยู่ถนนสิงหวัฒน์ครับผม ก็อยู่เลยเส้นทันพิษณุโลกออกมาที่มุ่งหน้าไปทางสุโขทัยนะครับเลยเส้นทันมาประมาณหนึ่งกิโลครับอยู่ซ้ายมืออยู่ฝั่งเดียวกับเส้นทันเลยนะครับเด้ออยู่ในพื้นที่ของตำบลไผ่ชุมพลครับ ก่อนสิฮอดโตโยต้าไผ่ชุมพลครับผมก็ปักหมุดมาในแมปก็ได้ครับพิมพ์ว่าซอยถี่สาขาพิษณุโลกนะครับเปิดให้บริการทุกมื้อบ่มีวันหยุดเลยนะครับเด้อตั้งแต่สิบโมงจนฮอดสี่ทุ่มนะครับเนาะและสาขาพิษณุโลกเนี่ยเป็นสาขาที่เพิ่นซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดนะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้แฟรนไชส์ไปเปิดร้านทำมาค้าขายนะครับก็สามารถทักเขามาหาหรือว่าโทรมาหา บ่าวบอยได้โดยตรงเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 นะครับเนาะ ส่วนสาขาที่หกนะครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับอยู่ตรงข้ามศาลากลางหลังใหม่อยู่ถนนแจ้งสนิทครับผมออกมาจากทางในเมืองอุบลสิมุ่งหน้าไปทางยโสธรมุ่งหน้าไปทางอำเภอเคืองในนะครับเนาะร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงจนฮอดสามทุ่มนะครับได้บ่มีวันหยุดเลยครับ จะปักหมุดมาในแมปก็ได้ครับพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ อุบลราชธานีนะครับเนาะส่วนสาขาที่เจ็ดก็คือสาขาที่เรากำลังรีวิวอยู่นี่ครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาใช้บริการก็ได้ครับใกล้สาขาใดแวะสาขานั้นได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางกันด้วยครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ